สวัสดีครับเพื่อนๆครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ Your Friend is a Doctor ทาง Doctor V Channel นะครับ ผมนายแพทย์วีรพันธ์สุวรรณามัยเพื่อนของท่านนะครับ เช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาคุยกันถึงประเด็นที่น่าสนใจนะเกี่ยวกับโคโรนาไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ วันนี้เป็นเช้าวันพุธที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้จริงๆเป็นวันประวัติศาสตร์วันหนึ่งนะที่ประเทศของเราเนี่ยจะได้อาวุธนะ อาวุธที่จะมาต่อสู้นะกับโควิด สิบเก้า นะครับ อย่างจริงจัง จริงๆเรามีอาวุธอยู่แล้วนะครับ สมัยก่อนเนี่ยหน้ากากอนามัยนะครับ การล้างมือบ่อยๆ และ Social Distancing เนี่ยก็คืออาวุธของเราที่เราใช้กันอยู่นะครับ แต่ว่าวันนี้เราได้อาวุธเพิ่มเติมขึ้นมา ซึ่งเป็นอาวุธที่มี มีแนวโน้มที่จะหยุดยั้งนะการระบาดของโรคได้มาก แล้วก็สามารถที่จะหยุดยั้งอาการเจ็บป่วยที่หนักหนาสาหัสได้มากเช่นกันนะ คือหมายความว่าการระบาดโรคน่าจะเบาลงนะ คนที่เจ็บป่วยที่ดูเหมือนจะหนักก็น่าจะเบาลงเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ จะมีวัคซีนนะ ซึ่งตอนแรกเนี่ยเข้าใจว่าจะมีวัคซีนเฉพาะของจีน สองแสน โดส ก็คือ sinovac นะครับ เข้าบ้านเราเนี่ยประมาณ สองแสน โดสในวันนี้นะครับนะ อันนั้นนั้นยืนยันมาเรียบร้อยแล้ว สิบเอ็ดโมงนะครับ ก็จะมีพิธีรับมอบกันโดยท่านนายกจะไปเป็นประธานรับนะครับ แล้วนอกจากนั้นแล้วมีข่าวดีซ้ำเข้ามาอีกนะว่าจะมีวัคซีนของ astra เซเนกา เข้ามาอีก สองแสน โดสนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะได้วัคซีนทั้งหมด สี่แสน โดสนะครับนะ เพื่อควบคุมการระบาดในประเทศไทยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย <coughs> วัคซีนของ astra เซเนกา เนี่ยนะจะทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะอย่างต่อเนื่องจนครบ หกสิบสาม ล้านโดสนะตามที่รัฐบาลได้สั่งซื้อเอาไว้นะเพื่อที่จะฉีดให้คนไทยฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับและก็จะฉีดได้ทั้งหมดเนี่ย หกสิบสาม ล้านโดสบวกของ sinovac อีก สอง ล้านโดสนะ sinovac นี่อีก สอง เดือนก็ครบมาละ สอง ล้านโดสนะครับภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งใจผมเนี่ยนะครับมีความเชื่อมั่นว่านะ เราจะได้มากกว่านี้นะอันนี้เป็นตัวเลขที่ผมเชื่อว่าเป็นขั้นต่ำแหละนะ เราจะได้มากกว่านี้เพราะว่ามีวัคซีนที่ออกมาจากบริษัทอื่นๆต่างๆอีกตามมาอีกเพียบเลยนะครับนะ ท่านนายกรัฐมนตรีก็ระบุว่าวันนี้นะครับวัคซีนเนี่ย สองแสน โดสจาก sinovac ก็จะมาถึงนะ จากนั้นวัคซีนรอบสองของ sinovac อีก แปดแสน โดสนะและรอบที่สามอีกหนึ่งล้านโดสจะตามมานะในเดือนมีนาคมและเมษายนนะครับโดยส่วนหนึ่งจะใช้สำหรับฉีดเข็มที่สองให้ผู้ได้รับโดสแรกไปแล้วนะจากนั้นเดือนพฤษภาถึงมิถุนายนจะได้รับจาก astra ยี่สิบหก ล้านโดสแล้วก็จะตามมาอีก สามสิบห้า ล้านโดสนะครับนะเพราะว่าวัคซีนของ astra เนี่ยได้ขึ้นทะเบียนเรียบร้อยนะครับ นอกจากนี้นะยังมีวัคซีนของจอห์นสันแอนด์จอห์นสันนะซึ่งวัคซีนจอห์นสันแอนด์จอห์นสันเนี่ยถ้าใครดูคลิปของเรามาตลอดจะทราบนะครับว่า เข็มเดียวอยู่นะเข็มเดียวอยู่ไม่ต้องซ้ำสองด้วยนะครับ นะที่ได้ส่งเอกสารบางส่วนแล้วนะแต่ก็ยังไม่ครบถ้วนนะ ของโมเดอร์นาของไฟเซอร์ <coughs> นะได้ส่งตัวแทนมาพูดคุยแล้วแต่ยังไม่ได้ส่งเอกสารมานะครับผมว่าขั้นตอนนี้น่าจะเร่งนิดนึงนะครับนะอย่าไปรอเขาบางทีเราไปตามเขาก็ดีเหมือนกันนะนะเพราะว่าจริงๆเนี่ยวัคซีนเนี่ยเราเราไปง้อเลยก็ดีนะครับอย่าไปรอว่าโอ้ยส่งมานะส่งมาเราจะมาพิจารณานะผมว่าประเทศเราต้องการวัคซีนของเขานะครับนะ นะครับท่านนายกก็บอกว่าเราจะเห็นว่าการเปิดรับวัคซีนจากทุกบริษัทที่ผ่านมาได้มีการประสานงานกันมาโดยตลอดนะครับบางส่วนก็อยู่ในช่วงของการขอเอกสารนะครับซึ่งผมเชื่อว่าจริงๆแล้วเอกสารเนี่ยก็เป็นแค่งานเอกสารนั่นแหละนะถามว่าใช้จริงได้ไหมเนี่ยใช้จริงได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าทำไมล่ะนะทั่วโลกเขาฉีดกันไปแล้วตั้งสองล้านโดสนะสองร้อยเออขออภัยนะครับสองร้อยล้านโดสนะครับของ astra ของไฟเซอร์ของโมเดอร์นานะเขาฉีดกันไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าประเทศไทยชะล่าช้านะบอกว่าติดแค่เอกสารที่ผมว่ามันก็เสียดายโอกาสเหมือนกันเนาะนะเพราะว่าถ้าประเทศเราได้วัคซีนเร็วเนี่ยแน่นอนประเทศเราก็จะฟื้นเร็วเช่นกันนะครับนะ โอเค ก็ เครื่องบินนะครับ sinovac เนี่ยก็จะออกมาจากประเทศจีนนะครับวันนี้แหละนะหกโมงเช้านี่ออกมาละนะครับนะก็จะมาถึงเมืองไทยตอน สิบโมงห้านาทีท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับจะไปรอรับวัคซีนด้วยตนเองเลยนะที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับพอมาถึงแล้วนะครับก็จะมีการนำไปเก็บในคลังของบริษัท ดี เค เอส เอช นะครับนะภายใต้การดูแลขององค์การเภสัชกรรมแล้วก็รอกระบวนการตรวจสอบและจัดสรรนะใช้เวลาประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันนะครับนะ ก็สำหรับการตรวจสอบและการกระจายวัคซีนเนี่ยนะครับคุณหมออาจารย์นายแพทย์สุภกิจศิริลักษณ์อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์บอกว่าเมื่อวัคซีนถึงไทยแล้วนะอย.ก็จะสุ่มเก็บตัวอย่างไปให้กรมวิทย์นะตรวจนะครับเพื่อความปลอดภัยรวมถึงความแรงการตอบสนองต่อเชื้อไวรัสของโควิด สิบเก้า เพื่อรับรองรุ่นซึ่งจะใช้เวลาประมาณสามวัน ก็จะทราบผลนะครับหลังจากนั้นก็จะกระจายวัคซีนเนี่ยนะ ไปให้โรงพยาบาลต่างๆทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดเบื้องต้นเนี่ยก็จะกระจายไปสิบจังหวัดแรกที่มีการระบาดของโควิด สิบเก้า รุนแรงนะครับนะ อาจารย์หมอทวีสินบอกว่านะครับวัคซีนเนี่ยแผนการกระจายเนี่ยนะครับเห็นชอบว่าในระยะแรกเนี่ยนะครับจะมีการฉีดวัคซีนให้คนสามกลุ่มก่อนนะ ก็คือบุคลากรทางการแพทย์ทั้งรัฐและเอกชนนะครับและสาธารณสุขด่านหน้านะผู้ที่มีโรคประจำตัวเช่นโรคทางเดินหายใจรุนแรงโรคไตวายเรื้อรังโรคหัวใจและโรคหลอดเลือดโรคอ้วนและประชาชนในจังหวัดที่เสี่ยงนะครับซึ่งวันนี้ก็มีการเปิดเผยมาแล้วว่าจะมีทั้งหมดสิบสามจังหวัดนะได้แก่จังหวัดสมุทรสาครนะครับกรุงเทพมหานครฝั่งตะวันตกปทุมธานีนนทบุรีสมุทรปราการแม่สอดจังหวัดตากนะครับนครปฐมสมุทรสงครามราชบุรีนะ แล้วก็จังหวัดที่ เป็นกลุ่มจังหวัดที่เป็นพื้นที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจในสี่จังหวัดนะครับ ได้แก่ชลบุรีภูเก็ต ขออภัยนะครับ สุราษฎร์ธานีนะโดยเฉพาะอำเภอเกาะสมุยและก็จังหวัดเชียงใหม่นะครับนะก็จะกระจายไปที่เหล่านี้ก่อนนะครับโดยให้อำนาจคณะกรรมการโรคติดต่อของจังหวัดเป็นผู้พิจารณานะครับว่าจะฉีดให้กับใครเพื่อเป็นการขับเคลื่อนเศรษฐกิจเดินหน้าต่อไปได้นะส่วนกลุ่มที่ การวินิจฉัยของของวิจัยของ sinovac ยังไม่ครอบคลุมก็คือคนอายุ หกสิบ ปีเป็นต้นไปคนท้องและเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีอันนี้บอกว่า ต้องรอไปก่อนนะครับ แล้วก็มีคนสงสัยว่าท่านนายกจะฉีดไหมนะ นะเห็นประเทศอื่นๆประเทศต่างๆเนี่ยผู้นำประเทศก็มาฉีดวัคซีนเข็มแรกให้พวกเราดูนะครับนะ ท่านอนุทินนะครับก็บอกว่าท่านนายกพร้อมนะที่จะฉีดวัคซีนเป็นคนแรกนะ จะได้รับอนุญาตจากทีมแพทย์ให้ฉีดวัคซีนได้หรือไม่นะเพราะตัวนายกเนี่ยมีอายุ หกสิบหก ปีนะเกินข้อกำหนดของวัคซีน sinovac ที่ระบุว่าให้ฉีดใน ช่วงอายุ สิบแปดถึงห้าสิบเก้า ปีนะครับ ก็อาจารย์หมอทวีสินก็บอกว่ารอดูวันพรุ่งนี้ก่อนนะวันนี้ก็รอดูนะว่าท่านนายกเนี่ยจะฉีดโชว์พวกเรา นะเหมือนเหมือนผู้นำ ของประเทศอื่นๆหรือเปล่านะครับนะ ก็รอดูนะครับ มีคำพูดท่านนายกรัฐมนตรีนะครับกล่าวสำทับด้วยว่าการฉีดให้ใครเป็นเรื่องของคณะกรรมการจะพิจารณานะและอยู่ที่ความสมัครใจของคนที่จะเป็นอาจจะเป็นผู้ฉีดด้วยนะใครที่สมัครใจประสงค์ฉีดก็ส่งรายชื่อมาที่กระทรวงสาธารณสุขนะครับนะ อันนี้ก็คือ อัปเดตเลยนะเกี่ยวกับวัคซีนในวันนี้นะครับ ทีนี้ผมจะเอาข้อมูลอีกนิดหนึ่งนะซึ่งอาจารย์หมอศาสตราจารย์นายแพทย์ยงนะภู่วรวรรณนะครับก็ชี้ว่าถ้าวัคซีนเนี่ยเข้ามาถึงประเทศไทยแล้วนะควรที่จะฉีดวัคซีนให้ประชาชนโดยเร็วที่สุดนะครับเพื่อที่จะให้ประเทศไทยเนี่ยพ้นวิกฤตนะครับ อาจารย์อาจารย์ยงเนี่ยนะท่านเขียนใน Facebook ของท่านนะว่าสิบข้อเลยนะครับสิบข้อนะ เอ่อบอกว่า วัคซีนเนี่ยโควิด สิบเก้า เนี่ยลดนะทั้งการระบาดนะทั้งลดความรุนแรงนะได้อย่าง ได้อย่างเป็นประโยชน์จริงๆนะน่าจะต้องรีบฉีดโดยเร็วนะครับอาจารย์บอกว่าข้อที่หนึ่ง โอกาสหลังจากได้รับวัคซีนแล้วเนี่ยนะครับข้อที่หนึ่งโอกาสที่เราจะป่วยเป็นโรคเนี่ยน้อยลงนะความรุนแรงของโรคถ้าป่วยแล้วก็น้อยลงด้วยนะครับ ข้อที่สองนะครับ การแพร่กระจายของโรคก็จะลดลงนะเพราะเป็นที่ทราบกันดีว่าคนที่มีอาการน้อยนะหรือไม่มีอาการเนี่ยโอกาสแพร่กระจายโรคน้อยกว่าคนที่มีอาการนะครับ ข้อที่สามนะเป็นการป้องกันเขาและป้องกันเรานะก็จะลดการระบาดโรคได้นะครับ ข้อที่สี่นะจำนวนผู้ป่วยหลังจากได้รับวัคซีนเนี่ยก็จะลดลง ระบบสาธารณสุขจะได้ใช้นะไปดูแลโรคอื่นบ้างนะ ข้อที่ห้านะครับ ชีวิตความเป็นอยู่ก็จะค่อยๆกลับคืนมาสู่สภาวะปกติสักทีนะ ข้อที่หกภาวะเศรษฐกิจต่างๆก็จะดีขึ้นนะครับ ข้อที่เจ็ดการเดินทางท่องเที่ยวก็จะฟื้นนะครับแรงงานต่างๆนะก็จะได้มีงานทำนะเรื่องแรงงานนี่ผมเห็นใจมากๆเลยนะโอ้โห ผมรู้นะหลายท่านเนี่ยตกงานเพราะโควิดเนี่ยเยอะแยะมากนะเป็นแสนเป็นล้านคนนะครับในประเทศเราเนี่ยที่ตกงานเพราะโควิดนะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับขอให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะหลังจากวัคซีนเข้ามาเนี่ยก็เป็นการเปิดฉากใหม่นะเข้าสู่ยุคใหม่แล้วที่เราจะสู้กับโควิดนะโดยที่เรามีวัคซีนมาสู้ด้วยนะครับ ข้อที่ แปด การศึกษาของนักเรียนนะก็จะได้กลับคืนสู่สภาวะปกติสักทีนะครับข้อที่เก้านะครับค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาการตรวจวินิจฉัยที่ใช้เงินจำนวนมากนะในในการรักษาโควิดเนี่ยก็จะได้มีการนำเงินนี้ไปใช้อย่างอื่นบ้างนะครับ และข้อที่สิบก็คือสุขภาวะนะครับความเครียดสภาพจิตใจต่างๆก็น่าจะดีขึ้นนะครับอาจารย์ก็บอกว่าปัจจุบันเนี่ยก็ฉีดนะทั่วโลกไปแล้วสองร้อยล้านโดสนะครับนะบริษัทใหญ่ๆก็คือไฟเซอร์ ไซโนฟาร์ม โมเดอร์นา astra เซเนกา sinovac สปุตนิก วี นะครับนะโดยที่อาการข้างเคียงต่างๆที่ได้ฉีดวัคซีนไปที่บ่นกันว่ามีอาการข้างเคียงนู้นนี้น่ากลัวเนี่ยนะครับอาจารย์บอกว่าไม่ต่างกับวัคซีนของไข้หวัดใหญ่เลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสามารถนำวัคซีนดังกล่าวเข้าสู่ประเทศไทยได้แล้วซึ่งวันนี้จะเข้ามาแล้วนะครับควรรีบจะทำเพื่อให้บรรลุเป้าหมายโดยเร็วนะครับช่วยกันรณรงค์นะครับให้ฉีดวัคซีนให้เร็วที่สุดให้ได้มากที่สุดเพื่อช่วยให้ประเทศไทยนะครับพ้นวิกฤตจากที่ผ่านมานะครับนะอันนี้ก็เป็นข้อมูลนะล่าสุดเกี่ยวกับวัคซีนในวันนี้เช้าวันพุธที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ สำหรับวัคซีนนะผมตัวเองเนี่ยพร้อมอยากฉีดมากเลยแต่ว่าก็คงจะต้องรอจนจังหวัดพิษณุโลกได้รับวัคซีนนะได้รับโควต้ามานะผมถึงจะได้ฉีดด้วยนะครับ ใครที่มีสิทธิ์ฉีดก็อยากให้ฉีดนะครับอยากให้ฉีดนะผลข้างเคียงไม่ได้ต่างกับไข้หวัดใหญ่สักเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แล้วก็อัปเดตทันต่อสถานการณ์ใครดูแล้วก็ฝากแชร์ด้วยนะครับ เพื่อนๆครับอย่าลืมครับผมเป็นเพื่อนของท่านคนหนึ่งท่านมีเพื่อนที่เป็นหมอ Your friend is a doctor ขอให้ทุกท่านแข็งแรงและมีความสุขนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ